เอาแล้วครับผมวันนี้อยู่กับDomTOOD Channel นะครับ วันนี้จะมาเล่นเป็น Elsu นะ ตัว main ตัวโปรดเลยนะครับผม ก่อนแรกนะครับ ก่อนเล่น Elsu นะเราต้องมาเวทแบบแดงนะครับ ไม่ว่าเราจะเกิด ไม่ว่าเลนมังกรจะอยู่ล่างหรืออยู่บนครับ เราต้องมาเวทนะ เป็นตัวที่เวทไวมากนะครับ และแบบศัตรูค่อนข้างรู้ยากนะก็มีแบบมีตัววุ้นมานะครับ ใช้สามเม็ดไปเลยนะ เสร็จแล้วก็ warp มาเคลียร์ล่างต่อนะครับ ยิงไหมเจ็บอยู่นะครึ่งหลอดนะ ซูมไหมไปเองโดนนะ อีกเม็ดเดียวตายนะ เอ้ยสวยเพื่อนได้หนึ่งนะครับ ยิงโดน เวลาเราซูมเราแบบเน้นๆหน่อยนะครับ งั้นมันเปลืองเนาะ คนปกติก็จะอัพท่าหนึ่งนำนะครับ แต่ผมเป็นอะไรไม่รู้มันชอบกดท่าสองเองนะ ปรับไม่หายจริงนะครับ ไวโอกิ้งแล้วนะ ไปตีฟรี ไม่ถึงวะ ใจเย็นนะ ซูมไหมครับ อุ้ย ไปโดนกากบาทเฉยเลย ที่จริงจะกดปล่อยยิงไปแล้วนะ มันโดนกากบาทเฉยเลย มังกรได้นะ นาคอสอยู่บนนะครับ เป้ง โดนหนึ่ง เฮ้ย ต้องโดนสักตัว เรียบร้อย หัวแตก เป้ง อุ้ยเกือบโดน ผมมีฟิกนะเอาได้นะครับ ล้อป้อมไปนะ ไวโอก่อนเลย ไปไหนล่ะ ฟิกยิง เอาชัวร์เนาะ ตายนะครับตัวนี้ โอ้โห ฮิกซี่เอาไปว่ะ ไม่เป็นไรเนาะ แบ่งกันคนละตัวนะครับ เฮ้ย นาคอสกลางนะ ลัมเบอร์เจ็บนะครับ ยิง โอ้โห ไม่โดนว่ะ ไปตีฟรีนะ อย่ามัวแต่ซูมนะครับ อย่างนี้ต้องซูมว่ะ เป้ง โอ้โห ไม่โดน เขาหายจากแมปไปนะ เลยไม่เห็นเนาะ เป้ง โดน เมดบังว่ะ มาเคลียร์เลนแล้วเนาะ เอาตังค์นะครับ ไวโออยู่ในพุ่มนะ ยังไงอะ ซูมไหม เปิ้ง ไม่โดน อย่างน้อยยังโดนคีปนะ ดึงสวย ยิงฟรีไปนะครับ อันตีออกหนี ซูมนะ เลือดเราเหลือน้อยแล้ว ไม่โดนว่ะ สามเม็ดควรจะโดนสักสองเม็ดนะ เป็นมาตรฐาน Elsu ที่ดีนะครับ ไม่ควรแบบไปยืนซูมนานนะ ซูมแล้วก็ยิงไปเลยนะครับ ไม่ต้องแบบเล็งอะไรมากนะ เสียเวลานะครับ ช่วยเพื่อนได้นะ ตายดิอย่างเงี้ย ไปไหนนะ โอ้หลบดึงว่ะ แล้วจะไปไหน เปิดแถบ เรียบร้อย ก่อนจะเข้าพุ่มแบบวางแถบก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่แบบเปิดพุ่มเนาะ ป้อมก่อนนะ ป้อมเสร็จแล้วก็ตายไปดิเพื่อน เอ้ยนาคอสว่ะ ถอยก่อนนะ ถอยยาวเลยนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เขามาเยอะนะ ไม่โดนว่ะ โทษที โทษที นาคอสจะตาย โอ้ทุบว่ะ เมจเขาจะตาย ยังไง เปิ้ง โอ้โห เขาหายจากแมปนะ เลยเล็งไม่โดนนะครับ อันนี้ต้องแบบเกมเส้นหน่อยเนาะ เอ้ยวาร์ปว่ะ ผมจำจุดได้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เจ็บนะ เพื่อนดักหน้าอยู่นะครับ ไม่เจอเพื่อนไม่เจอ เอ้าอยู่ในพุ่มนี้ปะเนี่ย ไม่รู้นะ ขอกลับก่อนแล้วกัน
รวมตัว
เฮ้ย โอ้โห อยู่จริงด้วย ไปไหนแล้วเพื่อนมาดิ เอาปะล่ะ เปิ้ง เอาไปหนึ่งเม็ด อีกเม็ดหนึ่งตายนะ ไวโอเข้ามานะครับ ถอยก่อนนะ
Has been defeated.
เปิ้ง โอ้โห ไม่โดนว่ะ โอ้ตอนนี้ค่อนข้างแบบ ยิงโดนไม่ไม่ไม่โดนเลยนะตอนเนี้ย ยังไงตอนนี้ แบดเปล่า ยิงฟรีไปครับ ยิงซูมไม่โดนก็ยิงฟรีไป นี่ไงยิงฟรีก็เอาคิวได้เนาะ เป้ง โดน เจ็บมาก หินเจ็บมาก เอาไปก่อนเลยหนึ่งเม็ด โอ้โห เขาวิ่งว่ะ ซูมไม่โดน ตานี้ก็เน้นตีธรรมดาไปเนาะ โอ้โห โดนนะ เจ็บนะ ถ้าซูมโดนมันก็เจ็บนะครับ มันก็คุ้มเนาะ ตัวนี้ถ้าเอามานะ ใครแม่นๆน่ะ ตัวนี้โหดมาก โห โดนทุบว่ะ ฟิกเลยนะครับ เอาชัวร์เนาะ เมดเขาอันตีมาแล้วนะ ลูกหนึ่งนะ ยังไงแทงเขาโอ้ย ดึงว่ะ ตีฟรีไปครับ ตีไป ซูมไม่โดนก็ตีไป ซูม เปิ้ง โอ้โห ดูดิไม่โดนเลยตอนเนี้ย ไม่เป็นไรนะ เรายังมีตีสดนะครับ อย่าลืมไปนะครับว่า Elsu มันตีสดได้เนาะ บางคนเล่นไม่ตีสดเลยนะ จะซูมเอาให้ได้บางคนอะ
Super creep
บนยังไง
ส่งออกไปแล้ว
ดักไวโอได้นะ มา มาผมใส่นะ ผมบอกเลย รอนะครับ คิกซี่ไล่เลย เรียบร้อย เดินลงมาอย่างงี้
ซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
เฮ้ย โดน โอ้โห ดึงหลบอ่ะ แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับผมได้คิวนะ ถือว่าได้อยู่ บัฟแดงต่อได้ สวย สวยก็บ้าแล้ว คิกซี่แย่งว่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเวทป่าเขาไป
Dark Slayer
เอาบนต่อเนาะ เพื่อให้ได้ดาบฟีเนียทูธนะครับ ใครเลือดแบบต่ำๆอ่ะ ยิงเม็ดเดียวตายหมดละ เฮ้ย เขาเปิดตามาว่ะ บนสองเนาะ
skill item cooldown อยู่
เคลียร์ wave ไปก่อนนะครับ เอ้ย ในพุ่ม ยังไง ได้ฟีเนียทูธแล้วนะ มา test damage หน่อย เป้ง โอ้โห สองพัน เอามาอีกเม็ด เป้ง โดน เกือบตาย
ถอย
อีกเม็ดหนึ่งตายนะ ผมบอกเลย แต่เขากลับไปแล้วว่ะ นาคอสอยู่ล่างครับ เราน่าจะ ulti และตีอีกทีหนึ่งน่าจะตายนะ รอให้เขามาใส่เลยนะ เราไม่น่าตายนะชุดเดียว เรียบร้อยดิ ติดกับดักเรียบร้อย กลับเลยนะครับ มาดักต่อครับ ตัวเรา combo แบบทีเดียวหายได้นะ ถ้าเป็น carry อ่ะ เขาไม่มาว่ะ เขาเห็นนะ ถอยนะครับ ถอยแบบสร้าง damage ตูมไป หาตัวบางนะ ยิงไม่ค่อยคุ้มนะครับ เป้งโดน โดนไวโอ ไวโอเจ็บ เปิ้ง ยังไงอะ ไวโอครึ่งหลอดนะ เปิ้ง โดนนะครับ สามเม็ดสามนัดอะ สามนัดสามทีอะ แค่นั้นแหละ
skill item พร้อมแล้ว
กลางคีปมานะ ยังไง ดึงได้เปล่า คีปเข้านะครับ แต่ว่าตายนะ นาคอสไปบนนะครับ โอ้ยโอ้ยโดนทุบว่ะ เอามาเป็นทารอนต่อเนาะ เอามาตีนะครับ ดึงโดน เรียบร้อยดิ combo ไป ulti โอ้โห คิกซี่เอาไปว่ะ ถ้าเมื่อกี้คิกซี่ไม่ปานี่มาผมได้ kill นะ
skill item cooldown อยู่
นาคอสว่ะ ใจเย็นครับ หลบ หลบนะ หลบนะ ยังไงอะ เอาวะล่ะ โอ้ ดึงโดนไวโอ เขาล้างว่ะ ยิง ตีฟรีไปครับช็อตนี้ เลิกซูมนะ เฮ้ย คิดว่าจะรอดเหรอ เป้ง หาย หัวแตก
ระวัง Dark Slayer ให้ที
พยายามวาง trap ไว้ด้วยนะครับ บางคนเล่น Elsu ไม่วาง trap เอาแต่ซูมนี้ก็ไม่ไหวนะ trap นี่แบบสำคัญมากเลยนะครับ ถือว่าแบบ item เอ้ย skill ดีมากเลยนะ skill นี้
ถอย
เอาไม่ได้นะ ติด buff ไอ้นี่อยู่นะครับ ไวโอ ยังไง ดึง เฮ้ย ดึง ดึง โอ้โห อย่างนี้หายดิ เรียบร้อย combo เดียวนะครับ combo คลาสสิกเนาะ สำหรับตัวใกล้ๆนะครับ ยังไง ซูมไป เคลียร์ creep เนาะ เฮ้ย โดนยกว่ะ โอ้ เรียบร้อยอะ flick ไม่ทัน ซูมต่อไปก่อนนะ ยิง ซูม โดน โอ้โห โดนตัวหลัง โดนตัวหน้านี่ตายนะ ยังไงตามต่อได้นะครับ เคลียร์ creep ก่อนเนาะ ดัน creep ไปก่อนนะ รอ creep นะครับ นี่ก็หาซูมต่อๆไปนะ ยังไงก็จบนะครับ เป้ง โดน เพิ่ม โอ้โห combo นะครับ ตายเลยเนาะ คาบ่อแค่นั้นแหละ จบไปครับ ชิวๆ ตายหนึ่งตัวนะครับ พลาด flicker ไม่ทันเนาะ เสียดายนะครับ สกอร์เกือบศูนย์ละ อันนี้ก็สามสิบห้าดาวแล้วนะ อุ้ย เอ็ม วี พี ด้วย สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ